เฮ้ย ตกปลาไหนนี่เนี่ย
น้องน้องน้องจอดเลยครับ จอดเลย
ครับ
จอดเลยจอดเลยจอดเลย
จอดเลยครับ
ลงเลยครับ ลงเลย
ครับ
ลงเลย จะไปไหนกันครับ
ตกปลาพี่
ไหนเปิดใต้เบาะ
เฮ้ย
เปิดเลย เปิดใต้เบาะเลยครับ
เปิดเลยครับ
เปิดเลยครับ
พี่ผมมาตกปลาครับ
จริงหรือเปล่าครับ
ครับนี่ครับ
ไหน เฮ้ยอันนี้อะไร อันนี้คืออะไรครับ
ครับ
แกะเลยครับ
เฮ้ย
แกะเลย
ก็บอกแล้วไง
แกะเลย
เนี่ย
คืออะไร คืออะไรครับ
โอ้โหนิว
คืออะไร
ก็บอกแล้วไงว่าอย่าใส่ถุงมาเขาจะไปดูออกได้ยังไงว่ามันเป็นคันเบ็ด
เอ้า อ่ะ
เนี่ย
คันอะไรคันอะไร
เนี่ยครับ นี่ครับพี่ๆครับ นี่คาร์บอนด้วยด้ามคาร์บอนด้วยครับ นี่ครับ5ท่อนนะครับ บอกเลยครับ ตึงเปียะเดี๋ยวผมประกอบให้ดูครับ
ครับครับ
พี่ครับรอแป๊บนึงนะครับ
ครับน้องครับ
เดี๋ยวประกอบให้ดูครับ ของผมอ่ะเป็นหยดน้ำด้วยบอกเลย
ครับ
สาย UL ครับผมนี่หยดน้ำสาย UL บอกเลยว่าเป็นปลาย solid ด้วยนะครับ
ไหนครับ
นี่ดูเลยครับ นี่ความดูความอ่อน
อืม
งอหน่อย งึงงึง
อืม
งึงงึงไม่พอนะครับ งึงงิงได้ด้วยครับ
โอ้โหแล้วมันเท่าไหร่ครับ
อ่ะ
มันเท่าไหร่ครับ
400ครับ
อ๋อโอเคน้อง
มีทั้ง bait ทั้ง
ไปได้
spin ครับนี่ครับ spin ครับ
อ๋อ
แต่ spin น้องแกะไม่ทันครับ น้องพอดีโลกไปหน่อย
โอเคครับ ครับ
น้องใจเย็นๆใจเย็นอ่ะน้อง
ไปได้ครับ
ก็บอกแล้วผมมาตกปลาครับพี่
อ๋อ โอเคครับ ไม่มีอะไรใช่ไหมครับ
โอ้พี่ไม่เชื่อผมเลย
ครับ แล้วอันนี้อะไรครับ
นี่ Mighty Whoop ครับ
อ๋อ
นี่เหยื่อ Mighty Whoop ครับ มีตัวเล็กตัวใหญ่ครับช่อนชะโดชิลครับผม
ครับผม ครับ
โอ้พี่
เชิญเลยครับ
ครับ
ครับ
ไปแล้วครับ
สวัสดีครับ เดินทางปลอดภัย
โอ้